ปฏิวัติทุกความท้าทายใน All New Mitsubishi Triton Athlete ให้ชีวิตง่ายขึ้นด้วย My Mitsubishi Connect แอปพลิเคชันสุดสมาร์ทกับอีกหนึ่งในฟีเจอร์สุดล้ำที่ปฏิวัติมาให้ชีวิตง่ายขึ้น จะง่ายขึ้นยังไง ไปดูกันครับ เชื่อครับว่าทุกคนน่าจะเคยมีโมเมนต์ที่จอดรถแล้วลืมว่าจอดรถไว้ที่ไหน ปัญหานี้จะไม่เกิดครับ ถ้าคุณขับ All New Mitsubishi Triton Athlete คันนี้ บอกเลยว่าไม่มีปัญหา เปิด My Mitsubishi Connect ตามหาตำแหน่งรถได้เลย จะหาแบบเปิดกระพริบไฟก็ได้ หรือถ้ายังหาไม่เจอก็เปิดแตรได้เลย เจอแน่นอน ก่อนขึ้นรถก็ไม่ต้องกลัวร้อน เปิดแอร์รอไว้ได้เลย ด้วยฟังก์ชันควบคุมเครื่องปรับอากาศจากระยะไกล เวลาขึ้นรถมาก็เย็นฉ่ำ และเมื่อต้องเดินทาง คุณสามารถตรวจเช็คสถานะของรถ ทั้งลมยาง น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปิดเช็คจากแอปพลิเคชัน My Mitsubishi Connect ได้เลย หรือหากรถถึงกำหนดเข้าเช็คระยะก็มีแจ้งเตือน ไม่ต้องกังวลเรื่องความพร้อมในการเดินทาง หรือลืมเข้าเช็คระยะแน่นอน My Mitsubishi Connect ล้ำและง่ายกับชีวิตสุดๆ ใครที่เป็นเจ้าของ Athlete ห้ามพลาดแอปนี้นะครับ จัดเต็มให้คุณทั้งสมรรถนะ เครื่องยนต์ เทคโนโลยี ความสะดวกสบาย และความปลอดภัย มาทดลองขับ และปฏิวัติความท้าทายไปกับ All New Mitsubishi Triton Athlete ไปด้วยกันนะครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.